สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตล่าสุดแม่หน่อยณัฐนีอยู่วงการมา สี่สิบ ปีไม่เคยได้ทำสิ่งนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องหนังผีปอบหลายคนต้องนึกถึงคนนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับหน่อยณัฐนีเจ้าของฉายาเจ้าแม่ผีปอบนักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบสี่ ปีที่มีผลงานแจ้งเกิดจากการรับบทเป็นปอบหยิบจากภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบซึ่งเรื่องนี้ทำให้หน่อยนั้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้นต่อมาก็ได้รับบทแนวเดียวกันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกำจัดปอบแม่นาคเจอปอบปลุกผีมาจี้ปอบและสยองก๋อยเดิมทีนั้นหน่อยได้รับการติดต่อเข้ามาให้มารับบทเป็นผีปอบแต่ว่าคิวงานยังไม่ได้จึงตอบปฏิเสธไปจนต่อมามีคิวว่างจึงได้เล่นในภาคสองและแสดงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงภาคที่สิบสามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และอีกสิบสี่ปีต่อมาก็แสดงรับบทเป็นผีปอบอีกครั้งในเรื่องบ้านผีปอบซึ่งที่ผ่านมานั้นหน่อยก็มีผลงานในวงการบันเทิงแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเรื่องเลยทีเดียวครับบอกเลยครับว่ารวยมากๆเพราะมีงานติดต่อมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็ยังมีแล้วเป็นคนที่ไม่ฟุ่มเฟือยด้วยรู้จักการวางแผนใช้เงินอย่างรอบคอบและเมื่อไม่นานมานี้หน่อยก็ได้มีการมาออกรายการและได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวเล่าว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเวลาออกไปไหนบางคนเห็นหน้าก็กลัวสะดุ้งบางคนก็ไม่สะดุ้งคนจะจำภาพของท่าปอบหยิบตลอดเวลาเวลาที่ภาพยนตร์ไปฉายตามต่างจังหวัดก็ได้ยินว่าทุกคนกลัวแต่ก็มาดูเพราะเป็นหนังที่ดังมากไม่เคยมีหนังไทยที่ทำได้หลายภาคขนาดนี้มาก่อนส่วนตัวรู้สึกภูมิใจมากแต่ก็แอบเสียใจอยู่อย่างเดียวสวยขนาดนี้ให้มาเล่นเป็นผีสำหรับท่าของปอบหยิบนั้นจริงๆแล้วผีปอบก็เป็นคนแต่พฤติกรรมไม่เหมือนกันท่าทางของปอบนั้นผู้กำกับอยากได้ท่าที่คนดูรู้ว่ากำลังจะกินตัวเองชื่อทองหยิบเลยลองทำท่าทองหยิบให้ผู้กำกับดูทางผู้กำกับก็โอเคเลยกับท่านี้ทุกวันนี้ก็ยังทำอาชีพนักแสดงแต่ก็ใช้เงินอย่างรู้คุณค่ามากแล้วก็ไม่ใช้ของแบรนด์เนมเลยบางทีก็อยากใช้แต่ว่าเป็นคนของเยอะถ้ากระเป๋าหนังใส่ของได้น้อยกลัวไหลสุดเลยหันมาใช้กระเป๋าผ้าทั้งนี้หน่อยยังได้ทิ้งท้ายอีกว่าตั้งแต่อยู่วงการมา สี่สิบ ปีอยากเป็นพิธีกรก่อนจะพักงานยาวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมีเดียปัญจับขอบคุณครับ